ครับภาพที่ ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่ คือภาพการทำงาน บำเพ็ญประโยชน์ ของ หลวงพี่ดิว หรือพระ nitisart นิติโก อดีตสถาปัตย์สถาปนิก ซึ่งวันนี้ เป็นวันที่ สิบ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ได้ ร่วมด้วยช่วยกันสร้าง ที่ฉันใหม่ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภณธรรมรังสี ดำริที่จะสร้าง ที่ฉันสำหรับพระภิกษุสามเณร แต่เพื่อเป็นสถานที่ต้อนรับพระผู้ใหญ่ เวลามีกิจกรรมสำคัญสำคัญทาง วัดได้จัดขึ้น ซึ่งขณะนี้สิ่งก่อสร้างกำลังตั้งรากปักฐาน กำลังวางโครงสร้างว่า จะเอาสูงเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ แล้วก็ภาพที่ท่านเห็น ครูบาเขากำลังฉาบอยู่นี่ก็คือเป็นการฉาบปะหน้าแต่งหน้าด้านหลังนะอาสนะที่ฉัน เพื่อความสวยงามและก็เพื่อง่ายต่อการปูกระเบื้อง คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสองวันนี้ ซึ่ง ได้กำลังจากพระเณรแล้วก็ศิษย์วัดทั้งหลาย มาช่วยกัน ศิษย์วัดก็มี นายสด ในคนที่กำลังฉาบอยู่กับครูบาเขาขณะนี้แล้วก็ ท่านที่สองก็คือ นายมอด นะหวานใจของนางเหมียว ซึ่งเป็นมือวางเพลิง อยู่ด้านหลังสร้างบรรยากาศ ในการทำงานได้เป็นอย่างดีแล้วก็ด้านข้าง ที่ได้ยินเสียงอยู่นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางวัดได้ กำลังที่จะดำเนินการก็คือการเตรียมเพื่อที่จะกวนข้าวทิพย์ในข้าวมธุปายาส ในช่วงวันออกพรรษา ซึ่งอยู่ในขั้นของการเตรียมน้ำมัน นะต้ม เพื่อที่จะเอาน้ำมันมะพร้าว อ๋อซึ่ง ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็เป็น <coughs> ภาพความร่วมด้วยช่วยกันของ แม่ชี แล้วก็ของญาติโยม มาช่วยกันด้านหน้านี้นะครับที่เห็นพระพิเท่าพระภิกษุเท่าสองรูปนั่งอยู่ด้านหน้านู้นก็คือพระเดชพระคุณ ด้านขวามือของ ช่างภาพ ก็เป็นพระเดชพระคุณพระครูโสภณธรรมรังสีเจ้าวาดเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ธรรมยุต ส่วนด้านซ้ายมือของ ช่างภาพก็เป็น ผู้ช่วยเจ้าวาดคือ หลวงตาเจริญหรือท่านพระอาจารย์เจริญจิรติโก ซึ่งกำลังนั่งนั่งวางแผน เตรียมการเพื่อที่จะทำ <coughs> งานในวันพรุ่งนี้ต่อว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อน ซึ่งพรุ่งนี้คาดว่าจะมีรถดิน จำนวนหลายคันนะที่จะเอาดินมาลงเพื่อที่จะใส่ข้างใน นี้นะครับทำเป็นอาสนะที่นั่งกว้าง สามเมตร ยาว ยี่สิบเอ็ด เมตรสี่สิบเท่าไหร่นะนะสี่สิบเท่าไหร่นะ ฮะ หกสิบสองเซนนะครับโอ้กว้างมากเลยนะครับ ไอช่อง แคบๆตรงนี้ด้านหน้านี้นะครับที่ตรงหน้าของ ครูบา nitisart ก็จะเป็น <coughs> ที่ล้างจาน ล้างถ้วยล้างจาน นะซึ่งก็จะเป็นการแบ่งเฉพาะนะเพื่อไม่ให้ นะไปวุ่นวายกับที่ฉันของพระ นะจากการดำริของพระเดชพระคุณท่านท่านบอกว่าหลังจากจัดอาหารเสร็จแล้วก็จะให้แม่ชี นะไปฉันที่ศาลาส่วนพระก็จะนั่งฉันตรงนี้อย่าง สงบ โอ้ขณะนี้หลวงพี่กำลังขมักเขม้นกับการฉาบใหญ่เลย โอ้ฝีมือก็ เทียบเท่า ช่างใหญ่สดเลยนะเนี่ย เรียนรู้เร็วมากครับนี่คือเรียกว่าประสบการณ์ความรู้เกิดจากการ ทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆสังเกตดูก็เกิดความรู้ขึ้นมาเอง โอ้วันนี้ พรุ่งนี้ก็ขอนิมนต์ครูบามาตรงนี้อีกเด้อ เพื่อที่จะมาทำให้เสร็จเป็น อนุสรณ์รุ่นพระนวกะปีห้าหก ได้ฝากผลงานเอาไว้ก็คือที่ฉันข้าว ก็เรียกว่าถ้าใคร ได้สร้างอาสนะที่ฉัน ให้กับพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลทั้งหลายมานั่ง ก็จะได้รับอานิสงส์มากมายเกิดชาติหนึ่งภพใดก็ จะเป็นคนมีฐานะอันสูงส่ง เวลาที่จะทำกิจการงานอันใดก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน เป็นแบ็คให้อย่างดีอันนี้คืออานิสงส์แล้วก็มากมายกว่านั้น หลังจากที่ท่าน ตายไปแล้วไปสู่ปรโลกท่านก็จะได้พบกับ วิมานอันเป็นทิพย์ทั้งหลาย มีสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า อันนี้ก็อานิสงส์จากการสร้างบุญกุศล เพื่ออุทิศให้กับ พระศาสนาได้ใช้ประโยชน์ ได้เกิดขึ้นมากมาย <coughs> กับก็ขอนำเสนอกิจกรรมวิดีทัศน์ ของหลวงพี่ nitisart แต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมาได้ ท่านก็จะพบกับอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ